มาใกล้กว่านี้นะครับ ใกล้ๆเลยครับผม ครับมื้อนี้วันสงกรานต์ครับ ก็เลย ถือโอกาสนี้ มอบกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนที่ดูแลผมนะครับ เรียกไอ้อ้วนให้หน่อยนะไอ้อ้วนอ้วนกับแซมมี่อ่ะ ครับเลขาทีม นี่ นะครับ สวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์ครับ
ขอบคุณค่ะพี่
ให้น้องแซมมี่ ที่ดูแลตลอดเรื่องอาหารการกิน ทุกวันครับ
นาลา
ครับแม่
ปีใหม่ไทยแล้วขอให้ลูก สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณครับผม
ร่ำรวยคนรักคนหอมอย่างนี้ตลอดไปนะลูกนะ
ครับขอบคุณครับแม่ มาครับ พี่เทนครับ คุณ พี่เทนนี่ นี่ อันนี้ผู้ดูแลหลักเลยครับเนี่ย คุณเทนนี่สีหนองบัวลำพูนะครับ
เออ โอ้ย
เออแบวเขาเลย
หยาดจะเพน
น่ารักเลยขอบคุณนะคะ
มีความสุขเวลา
หยาดจะเพ น
ขอบคุณค่ะ
แบ่งกันแบ่งกัน
นี่น้องอ้วนครับ
เอาเดี๋ยวตรงนี้มา
แผนกเลขาพี่เทนอีกต่อหนึ่ง
ป้าโต
สวัสดีสงกรานต์ครับ
ครับ
สวัสดีสงกรานต์ครับ
รับทำ ครับ